สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำ เสนอล็อคเก็ตหลวงปู่บุญทันนะครับ หลวงปู่บุญทัน ฐิตปัญโญวัดป่าประดู่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนครับ ท่านเป็น พระสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น นี่เป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตเหมือนสร้างเฉพาะกลุ่มนะครับ นี่ผมได้มากับ ท่านเจ้าคุณออสตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วผมได้มานานแล้วครับ <coughs> ประมาณปีสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นี่ครับประมาณนี้ ท่านได้บอกว่ารายละเอียดได้ประมาณ สร้างประมาณร้อยร้อยร้อยองค์นะครับ ร้อยองค์ ครับข้างหลังเป็นแบบนี้ อาจารย์ออสท่านได้เล่าให้ฟังว่ามีพระธาตุ หลวงปู่บุญทันในนี้ด้วยนะครับ ใส่พระธาตุเข้าไป หายากครับในสร้างเฉพาะกลุ่ม เหมือนท่านว่าปลุกเสกหลายวาระอยู่ครับในวัดบรม พิธีใหญ่ ปลุกเสกตั้งหลายปีครับกว่าท่านจะนำมาแจก เข้าหลายพิธีมาก จำนวนสร้างน้อย สวยครับ หายาก มวลสาร มีพระธาตุด้วยครับข้างในท่านใส่พระธาตุหลวงปู่บุญทันไว้ข้างใน ใครมีเก็บสะสมไว้นะครับเก็บไว้พุทธคุณสูงครับรุ่นนี้ งดงาม สร้างร้อยน่าจะร้อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเก้าสิบเก้าหรือร้อยนี่แหละครับ โอเคครับผมผมจะนำเสนอแค่นี้นะครับ ใครมีเก็บไว้นะครับ สวัสดีครับ